ตึง ตรงนี้นะครับคือเอาที่คุมออก
อือหือ เขาจะคุมออก
และตรงนี้ก็คือเป็นเท้าสำหรับดูใต้เครื่องได้
อืม
นี่นะครับ คือเมกะทรอน เมกะทรอนสามารถคุมได้แล้วครับ เมกะทรอนภาค3
<laughs> หนูจำได้ไงมันภาคสามลูก
เพราะว่ามันมีตัวต่อแล้วเพราะว่ามันมีแบบต่อ แล้วก็มีคนรีวิวอ่ะคนก็บอกว่าเมกะทรอนภาค3
อืม
ภาค3ที่ออปติมัสตายอ่ะ
<laughs>
อันนี้คืออาวุธเมกะทรอนนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ยิงเดี๋ยวตรงนี้ยิงครับ
ครับ
นี่นะครับ อันนั้นคือบับเบิ้ลบีในการ์ตูนไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
คลิปรีวิวเดี๋ยวค่อย คลิปบับเบิ้ลบีเดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปต่อไป
อืม
นี่นะครับเอาที่คุมออกแล้วก็เอาอาวุธใส่เข้าไปได้ แล้วก็เอาที่คุมใส่ไป
ติดอยู่ตรงไหนลูก
ติดอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับก็ออกไปแล้วก็เอาที่คุมออกมา นี่นะครับรถไฟเป็นเพื่อนเมกะทรอนดีเซปติคอนเหมือนกันแต่ในหนังเขาแค่ไม่ได้ฉาย
อืม
นี่คือ อันนี้คือ รถไฟที่สามารถพาโจรไปส่งได้ รถไฟคันนี้ก็พาทุกคนไปส่งได้แล้วแหละ นี่นะครับ ขึ้นบนหลังได้ด้วย ขึ้นบนหลังได้ด้วย
อืม
ตรงนี้คือพ่อเอามาทำจักรเยอร์
เอาไปซ้อนกันเหรอลูก ซ้อนกันตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันจะไปด้วยกันได้เหรอ
แล้วน้ำมันมันจะไม่หกอ่ะ
<laughs> ไม่หกหรอมั้ง
หกสิเพราะว่าถังน้ำมันมันบางนะ
อืม
นี่นะครับวางบนนี้ได้ วางบนนี้แล้วรถไฟมันจะตกอ่ะ แล้วก็หันไปทางนี้ แบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด และตรงนี้ก็จะยิง สุดยอดนะครับ ตรงนี้คือซอสไปได้
<laughs>
ซอสไปได้ตรงนี้สำหรับเล็งยิง นี่นะครับก็คือ เอามาชักเขยอะใกล้ๆได้เอาลน
เอาลน
นี่นะครับ ก็คุมน้ำมันได้ตรงนี้คือเป็นที่คุมหัวเมกาทรอนแบบตอนแปลงร่างมา
อืม
นี่นะครับเดี๋ยวแกะสลักเปิดให้ดู นี่นะครับนี่คือหัวที่แท้จริงของเมกาทรอน
ครับ ครับ อยู่ข้างในนั่นเหรอครับ
ใช่ไปอยู่ตรงนี้แล้วพิงถอดไป
<laughs>
นี่นะครับเป็นอาวุธ ที่เมกาทรอนยิงแล้วออปติมัสตายอ่ะตอนนั้นแหละ
อืมฮึ
ที่บับเบิลบีไปด้วยอ่ะ
ครับ แล้วบับเบิลบีทำไมไม่ช่วยเมกะไม่ช่วยออปติมัสอะลูก
เพราะ ว่าบับเบิลบีต้องพาแซมกลับบ้าน
<laughs> พาแต่กลับบ้าน
จำได้นะครับ
<laughs>
อันนี้คือที่คุม ตรงนี้มันจะเป็นที่คุมแขน
อืมที่คุมแขน
จริงๆมันไปแบบนี้ อันนี้พ่อเอามาชักเขยอนะครับ
<laughs>
ตรงนี้นะครับก็ยิงปิ้ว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 ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นานแล้วนะพ่อ